สวัสดีเจ้าค่ะ แม่จินดาวัฒนาพรนะเจ้าค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมาเจ้าค่ะ มีโอกาสได้มารู้จักกับวัดป่ามงคลธรรม เพราะว่าได้มาปฏิบัติภาวนาอยู่ สิบห้า วัน ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมคำสอนของพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศิโล เจ้าอาวาสวัดป่ามงคลธรรม ได้นำคำสอนของพระอาจารย์ที่สั่งสอนมาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ค้าได้ขาย อาชีพคือการค้าขายเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ ก็ได้ปฏิบัติภาวนาอยู่ที่บ้าน ก็เริ่มจากนั้นมาก็ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นทุกวันทุกวัน ก็ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล ได้ร่วมบุญกับทางวัด มีงานมีอะไรก็ได้ร่วมบุญกับทางวัดตลอดมาเจ้าค่ะ ชีวิตการเป็นอยู่ครอบครัวสามีก็ดีขึ้นทุกวันเจ้าค่ะ และเนื่องในโอกาสวันครบรอบอายุวัฒนะพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธสีโลครบรอบ ห้าสิบ ปี ก็น้อมถวายคำอวยพร ให้พระอาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง ได้มีอายุยืนยาว ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา เพื่อที่จะได้นำคำสอนของพระอาจารย์ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ